แถวนี้ยังมีน้ำครับ น้ำท่วมอยู่แถวนี้ยังมีน้ำขังอยู่ ที่นั่นว่า น้ำมาอีกพายุก็สิมาอีกก็สั่น
สองลูก พายุเหลือสองลูก
น้ำมีเพียงนี่ท่วมเพียงนี่เนาะไปสนามบิน
แต่ว่ามันก็บ่หนักเท่าลูกนี้
สวัสดีครับกลับแล้วครับสองทุ่มครึ่งได้กลับบ้านอ๋อ แถวนี้เป็นโนนเนาะแยก กลับแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ รถจอดเต็มแล้วปัดมีงานเลย สี่
จอดไม่ถึงเลย
ทั้งเอาของมาขายทั้งเอามาบริจาค ตู้นี่น้ำเต็มตู้เลยบริจาค แสดงว่ามันไปได้แล้วเนาะในเมืองรถก็เจ้าแลนเขาไป นี่ทางเขาเมืองครับ ทางเขาเมืองแสดงว่าไปได้แล้วรถน้อยมันเพิ่นจังพากันไปทางนั้น แยก ขัวแค่ครับ แล้วแห้งกิ๊บเลย เจ้าหน้าที่ป้อพ่อขึ้นที่ตั้งแล้วขึ้นที่สูงแล้ว เอารถน้ำไปสีดล้างแล้วเนาะบัดนี้ รถน้ำไปสีดล้างทำความสะอาด บิ๊กซีเซเว่นขายของดีขนาด
ไว้ ของจนเติมบ่ดันบิ๊กซีตัวก็ย่างไปนะ
เข้าไปพอบินกับเอกพันธ์พอดีเลย หันยางออกมาพอดี เอาสิถ่ายรูปยัน <laughs> อยากอายเขา พวกเขาก็ไล่สดอยู่ได้ละอันพวกทีมงานก็ ก็เต็งๆ ชุมชนบ้านดอยนะครับ ขึ้นชื่อว่าบ้านดอยแต่น้ำท่วมแถวนี้ครับ มันมีหม่องอยู่แล้ว อ่าไฟไฟฟ้าเข้ามาแล้ว แยกปากกั้งห้วยปากกั้ง เนี่ยไปติดไฟวับวับไปติดไฟวับวับรถกระบะคอกนะมัน
ถ่ายเนี่ย ถ่ายแต่คนลงติ๊กต็อกติดเพื่อว่าสิ
มันนั่นเป็นฝ้ากระจกไหม โอ้ยมันด่วนปานนั้นบ่ พวกบินตัวนี้พวกบินมันเลยรีบตัวนี้
รวมไปแต่ มาส่งจบนะเอาของมาส่งอย่างแน่
คือเดือนสมัยสึนามิ เนี่ยติดเพื่อ
รถใส่เลนเนี่ยเขาติดก็จะเฮ็ดคือเขา
อ่า
อยากให้เขาลบให้เลย แนมไกลๆก็ว่ามีรถกู้ภัยมา
รถลงบ้าน
รถกู้ภัยรถโรงพยาบาลก็สิได้ลบไปเพิ่น บ่มีคนเอาจริงนะตำรวจจับ ปรับได้หลายพร้อมเลยได้เป็นแสนหมดเลย
อ่า
คดีติดไฟ วิบวับโดยบ่ได้รับ
กำลังขึ้นดอยครับ มันในที่ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะ ถือว่าเสาร์อาทิตย์พอดีบันไดอะมึง
อืม
นี่อาทิตย์ พวก ไอ้เฮ็ดงานโรงงานเขาเจ้า บริจาคมาในแต่ละโรงงานนะ ยังนะครับ ข้อสะพานนี่แหละมันตรวจ ถือบกเร็วได้เนาะ เห็นแต่ละห้อย
ฝนมันบ่ตกตื่มนี่นะ
น้ำเหนือบนหนุนมามันก็แห้งครับ
เด้เต็มคลอง
เอ้ยเต็มสะพาน แม่น้ำกกเลี้ย เดี๋ยวพอเห็นยังเลี้ยวมืด แม่น้ำกก โอ้ยุบลงหลายอยู่ ยุบลงหลายอยู่อ๋อมาส้มวิว กลับแล้วพุ่นละเด้อเก้าโมงสิบโมงสิฮอดบ่ ปั๊มพีที เบิดแล้วน้ำ บ่ทออุบลปีนั้นไปอุบลปีนั้นระทึกขวัญกว่า อืม
บริษัทอุบลนำแต่ว่าพากันตื่นเต้น
เข้าในเมือง แต่ว่าในเมืองมันก็สิท่วมหลายอยู่
ท่วม
เดินทางกลับแล้วครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า อะไรมาใหม่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผู้ใดมีพี่มีน้องก็อยู่ในพี่ในน้องต้องอื่น พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ